สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสู่ขู่สู่คนวันนี้สาวท้องแหลกอะ จะได้เวลากลับบ้านนะคะ เนื่องจากเทศกาลโควิด
แก้ว
ขอบคุณคุณแม่ป่วงนะคะ ที่ไปส่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ค่ะ นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มีความเมตตาอุเบกขามุทิตา
เพิ่นก็ให้ราคาน้ำมันมาค่าคนขับบ่ได้ติเมียก็ด้วย
เอาจังไปถามมาอีกก็ได้
บ่ไปยากหรอกอยู่บ้านเฮ็ดนาบ่ก่อ
ฮะ
อยู่บ้านเฮ็ดนาบ่
บ้านใครนะ
อืม
เหตุอยู่แต่
เอาเข่าขึ้นมาเลยสองศอก
มาเป็นว่าเจ้ากระได
อันนั้นแล้ว
คุณแม่ป่วงค่ะ ขอบคุณคุณแม่ป่วงนะคะ ที่ไปส่งนะคะ ถ้าถามว่ามีเงินค่าน้ำมันก็ไปบ่ได้
สิได้เปลี่ยนชื่ออยู่ดอก
ซื้อหยัง
พ่วงไปส่งผู้นั้นผู้นี้อยู่ เปลี่ยนชื่อใหม่บัดนี้ หนูตี
หนูตี มันหมายความว่าอย่างไรหนูตี
หนูตีหงตีไหม
อ๋อ
อุ้ย
โอ้โห
หนูตีหงตี
เซ็นเซอร์ไว้นะคะ ตรงนะคะ หืมตรงนะคะ อุ้ยว่าหันลงบักแห้งบ่แม่นนั่น ถุงผักบุ้งแตกแล้วสิว่า
แต่ก็ถือกินทันล่ะ
เอ้ย พี่น้องเอ้ยข่อยเว้าซะเถอะ หมู
หมูสามศตวรรษค่ะ
หมูสามศตวรรษ แต่ตั้งปีสามห้า ก็เอามาผัดสู้กินจะว่าข่อยเจ็บท้องว่าเขาเขาของน้ำเอา เงือดไหลโอ้ยก็สิประหยัดโพดประหยัดโพ
เบิ้นประหยัด
มาจะไหน
เสียดาย
จะได้ จะได้ของมา
อืม
เอา
มีเงินยี่สิบบาทซื้อกล้วยทอดกันแน่
นั่นจอดซื้อกล้วยทอดแล้วครับพี่น้อง
ผสมยี่สิบบาท
เงือดไหลเงือดเงือดนอหมอแตกเงือดกระพะซื้อวีเงี้ยว
เงินปันพระซื้อหวีเงินค่ะก็หมากินขี่บ่หาหัก
กินขี่ต่อค่ะพี่น้องต่อค่ะเมื่อกี้สายเข่านะคะ สายเข่าสายออกแล้วเขานั่งแตก
โอ้ยมันกับฮอน
โอ้โอ้เมย์เจ้าสิเด็กกำแพงตี
อ๋อโค้งเนาะ
ถ้าโค้งอันตรายเราก็ลัดทุ่งนาไปเลย
อืมใช่ถูกต้อง
<laughs> เนี่ยค่ะพี่น้องบรรยากาศ การนั่งรถนั่งร่านะคะกับ คุณหอบบัว อยู่น้ำเพลินยังไงกับมีอารมณ์ยำนั่นหัวยำนั่น
อืมที่อ่ะ วันมีอารมณ์
อารมณ์หัวว่าได้อารมณ์แบบ
เออกับว่าแล้ว
เออพี่น้องจะคิดหลายนะคะ
<coughs> เขาอยู่ว่าพ่อกับลูก เป็นกันเด้อ พยายามบอกอย่างบอกมันแจ้งแจ้ง
เกี่ยงจะเปิดไฟ
บอกให้ต่อเนื่อง
จ้าจ้าจ้า
ว่าให้ไปอาจุกเมียบาน
ไปล่ะ
โอ้โอ้คนละคัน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 
ตอนนี้กำลังไปรับพี่เหมียวพี่เหมียวถ่ายยูโรตัส
อีรูปเดียว
อีลูกก็ถ่ายยูโรตัส
เอาล่ะ
จะสิเวกมันอย่างจะสิครับออมมันอย่างนี้ นะคะเรากำลังจะไปรับน้องลูกแล้วก็พี่มะเหมียวแล้วก็ พี่มี่นะคะ เดี๋ยวค่ะพี่น้องล็อกกันนะคะเดี๋ยวใกล้สิฮอดแล้วค่ะวันนี้ทองแหล่จะกลับบ้านนะคะกับ บ้านเกิดเมืองนอนนะคะจังหวัดเลยนะคะ เฮ้ย นี่แหละครับพี่น้อง นี่ เห็นว่านั่น
กูหิวข้าว
น้องแคนตาลูปค่ะ
เอาไปยังไม่ได้ โอ้ยวิธีเปิดประตู
ไป ไปส่ง
มา เปิดนี่ก็สิได้ไปเยี่ยมบ้าน สาวท้องแหล่นะจ๊ะ
นั่งในบ่
ครั้งแรกนะจ๊ะ
สิสิพาไปสิสิอัน
อยู่ข้าง
เลี้ยงอาหารพร้อม
อ่ะ
สิเลี้ยงอาหารพร้อม
ผมก็เบียดกันเด้อสามคน
อืมเลย
เดี๋ยวสิบอกแม่
ถ้าหอดคำกับสิ เอ้ย
จังมากก็ได้
สิพาจีเขาจีกิน
เออ
มาเมื่อคืนไง ร่างกลาง
เอาก็ดังค่ะ กูสั่นไปค่ะ
เปิดรถแม่พี่มี่
เอาน้ำไปไว้ข้างหลังเลย
เจอกับกูสั่น
เออเอาน้ำไปข้างหลัง
ค่ะบรรยากาศค่ะบรรยากาศขึ้น
มาเจอสิยาย
อืม
รถค่ะ
เลิศเนี่ย
ขอบคุณน้องแคนตาลูปที่ไปส่งนะคะวัน
เขาไปปิกนิกเนี่ย
เออ
นี้
แต่ว่าของเลยนี่นี่ลูกมาเบิ่งของนี่
ว่าจิชวนไปนอนน้ำกับว่าไปน้ำเนาะ ไปยังคือว่าไป
ไปเลย ไป
โอ้ ข้าดัก
โอ้ย โอ้ยแอร์เย็นมากเลย
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ถึงตัวเมืองเลย
โกทูค่ะ
ปูดปูดเมืองเลย
ค่ะ
โอ้ยมาเมื่อยแต่เนาะ
โอ้ยจะเมื่อยถอ
เรียอยู่นี่จะค้นเมียว
ลายอยู่
เรียอยู่บ้านพักจะค้น
หลายอยู่
เอา
มา
หนึ่ง
หาหกคนนี่ล่ะ
หาคนหกคน
อ๋อยี่เอเท่าบ่อยคนหนึ่งอยู่หัน
อีเท่ากลับบ้านแล้ว
เอาล่ะบ้านไม่อยู่เสียป่ะ
จากตุ
ชัยภูมิอ่ะ
อุ้ยยังเกาะ
ร้อยเอ็ด
ละเอียด
จตุรพัฒน์พิมาน
ก็ล็อก
โอ้มันมัน
ล็อกแม่
มันมีสอง
มันล็อกเองมันต้องต้องต้องล็อกเองเพราะว่ามันล็อกรัดอัตโนมัติไม่ได้
หลอกแล้ว หลอกแต่ได้หนิ
ไปค่ะ
คือรู้มีหมอง
ถึงแล้วเจอกัน